Hello guys, welcome back to Easy English for Online Business. Let's continue to the last part from the previous video about five things or five tips to improve your English. ค่ะวันนี้นะคะเราจะย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ อาจจะนานนิดนึงเพราะว่ายุ่งมากช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเนาะ To improve your English พัฒนาภาษาอังกฤษของคุณนะคะ ข้อแรก Don't give a damn. Tip number two นะคะ Read out loud in English every day. Learn new English word every single day. ในส่วนที่แล้วนะ เป็นประโยชน์มาก ๆ เลย ต้องลองไปดูกันนะ เป็นวิธีการในการพัฒนาภาษาอังกฤษ เราไม่ได้บอกว่าเราแบบเก่งเวอร์แต่แค่จะบอกว่าเคล็ดลับที่เราแบบ improve ภาษาอังกฤษตัวเองได้สามารถกล้าพูดแล้วก็มีความมั่นใจในการพูดเนี่ยเราทำยังไง ก็เลยเอามาแชร์มาแบ่งปันกันเนาะอย่าลืมไปดูนะคลิปที่ หนึ่ง ที่ สอง นะคะ อันในวิดีโอที่ผ่านมาคนดูเยอะมาก ในตอนนี้ก็คือทิปที่ สี่ ที่ ห้า ส่วนที่ สาม ที่ค้างไว้ด้วย ทิปที่ สาม นะคะก็คือ learn one new English word every day. Learn one new English word every day ก็คือการเรียนรู้คำศัพท์ใหม่วันละหนึ่งคำเพราะคำศัพท์ไหนคุณไม่รู้อย่างเงี้ย สมมติว่าคุณไปเจออุปกรณ์อย่างหนึ่งอย่างเช่นอะไรอะตะเกียบ ตะเกียบอย่างเงี้ย ตะเกียบ เอ๊ะ ตะเกียบภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร อ๋อ chopstick chop chopstick ก็คือตะเกียบอย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วก็ไปจดใส่ในโน้ตบุ๊กของคุณหรือใน flashcard ของคุณก็ได้ แปลว่าอะไรก็ไว้ด้านหลังใช่ไหม เป็น post-it อย่างเงี้ย แปะปุ๊บ เวลาคุณจะอ่านเงี้ยก็เปิดดู flip over คือการพลิกดูอย่างเงี้ย อ๋อ chopstick แปลว่าตะเกียบนั่นเอง อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะทำทุกวันใช่ไหม ปีหนึ่งมี สามร้อยหกสิบห้า วัน คุณทำทุกวันคุณได้ สามร้อยหกสิบห้า คำ คุณจะไม่พัฒนาตัวเองได้ไงอ่ะ คุณจะไม่แบบเก่งได้ยังไง ถูกไหม เฉพาะคำที่คุณไม่รู้มาก่อน ไม่เคยใช้มาก่อน นี่สำคัญมาก โอเค ต่อไปทิปที่ สี่ ค่ะ immerse yourself immerse yourself คือให้เก่งภาษาอังกฤษคุณต้องทำตัวเหมือนแบบเอาตัวเข้าไปแบบซึมซับกับ หรือไปอยู่กับสิ่งแวดล้อมแบบนั้นๆก็อย่างเช่น คุณอยากเก่งภาษาอังกฤษใช่ไหม คุณก็เอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่แวดล้อมไปด้วยคนพูดภาษาอังกฤษ ซึ่งมันทำไม่ได้ใช่ไหม โอเค บางคนอาจจะทำได้แล้วไป อย่างเช่น อ่านหนังสือ เช่นดูทีวี ดูข่าว ฟังข่าวเป็นภาษาอังกฤษ หรือที่แบบนิยมที่สุดเลย ง่ายที่สุดคือการดูหนัง ดูหนังนะคะ soundtrack ภาคภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ใช่ภาคไทย แค่นั้นละค่ะ ได้ enjoy ด้วยใช่ไหมได้ enjoy กับหนัง และได้สนุกสนานไปกับหนังแล้ว คุณก็ยังสามารถได้รับความรู้ภาษาอังกฤษด้วย อาจจะดู แบบที่มีซับภาษาไทย แล้วพอคุณเข้าใจแล้วเนี่ย ก็ปิดซับนั้นซะ หรืออาจจะเออแค่คุณมี Netflix คุณอาจเปลี่ยนเป็นซับภาษาอังกฤษก็ได้อย่างเงี้ย แล้วก็ดูเวอร์ชันที่แบบว่าเออฟังเป็นภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็คำอ่านเป็นภาษาอังกฤษด้วยอย่างเงี้ย คือเราคือใช้วิธีเนี้ยตลอดเลยทำให้เราแบบรู้คำศัพท์ที่ถูกต้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เราแบบเก่งได้เร็วมาก และต่อจากนั้นนะคะ คุณก็แบบปิดซับหมดทุกอย่างเลยค่ะ แค่นี้คุณก็จะแบบรู้สึกว่าโอ้ย get เร็วมากเลย เพราะว่าคุณรู้ความหมายของมันมาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณได้สนุกกับหนังด้วยที่คุณดูแล้วคุณก็ได้รับความรู้ภาษาอังกฤษด้วย เก่งแบบโดยไม่รู้ตัวคุณ <laughs> โอเคเนาะ ต่อไปอันที่ห้านะคะ ทิปที่ห้านะคะ ก็คืออ้อลืมบอกไป
อ้อ ลืมบอกไป
ก็คือเวลาคุณดูหนังเนี่ย คุณดูเสร็จปุ๊บ คุณฝึกพูดใช่ไหม คุณก็แค่แบบ stop อะแล้วคุณก็ฝึกพูดประโยคนั้นทำเกือบทั้งเรื่อง โอเคป่ะ ใครพูดก็พูดตาม เลียนเสียงอะ imitate imitate คือการลอกเลียนแบบแล้วคือทำให้คุณแบบได้ฝึก skill ในการพูด ต้องใช้วิธีนี้ค่ะในการฝึกฝนภาษาอังกฤษทำให้เราพูดได้ดีขึ้นได้เก่งขึ้น แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติด้วย เพราะว่าเราเลียนเสียงจากคนที่เป็น native speaker จริงๆ ก็คือเจ้าของภาษาจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อนอกจากนั้นนะคะ การเล่นเกมแบบเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็ช่วยให้ improve ได้มากมากแบบทวีคูณเลยเช่นกัน คือเกมหลายๆเกมเนี่ยมันต้องใช้ภาษาอังกฤษเยอะมากสำหรับคนที่เป็นเกมเมอร์ อันนี้ก็ได้เปรียบนะ ต่อไปทิปที่ห้านะคะ spend time with the people who speak English. Spend time with the people who speak English. ใช้เวลากับคนภาษาอังกฤษใช้ภาษาอังกฤษอยู่เป็นประจำหรือว่าคนที่เป็น native นี่ก็จะยิ่งได้เปรียบเลย คนที่เป็น local อย่างเงี้ยที่เขาแบบ grew up แบบประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษ อเมริกา อังกฤษ ออสเตรเลีย หรือประเทศต่างๆอย่างเงี้ยค่ะที่เขาใช้ภาษาอังกฤษเป็นประจำอย่างเงี้ย คุณก็จะได้เปรียบมากเลยก็อาจจะแบบไม่ได้มีเพื่อนต่างชาติอย่างเงี้ย ในวิกฤตแบบนี้นะ คุณสามารถหาเพื่อนทางออนไลน์ได้ไง หลายโซเชียลมาก หลายแบบมากทางออนไลน์ที่คุณจะหาเพื่อนได้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆ คุณยังหาเพื่อนต่างชาติไม่ได้เลยจริงๆ ก็ไม่เป็นไร ทำวิธีนี้ก็ได้ก็คืออย่างวิธีที่สี่ immerse yourself immerse yourself ดูหนังฟังเพลง เออดูข่าวเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษให้หมด อย่างเงี้ยก็ช่วยได้เยอะแล้ว และการที่คุณพูดกับตัวเองหน้ากระจกก็เป็นวิธีหนึ่งที่ดิฉันก็ทำเหมือนกัน พูดกับตัวเองใช่ไหมเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย ซึ่งจะหาว่าบ้าก็ได้นะ ทางไหนก็เลือกทำทางนั้นได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆเนาะที่อยากจะแชร์อยากจะแบ่งปันว่าเราใช้วิธีไหนเราถึงพัฒนาภาษาอังกฤษของเราใช่ไหม ซึ่งในตอนนี้ช่วงโควิด สิบเก้า ที่ระบาดอยู่นะตอนนี้คืออยากให้ทุกคนใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสดีๆของการที่จะทำให้คุณพัฒนาตัวเอง คุณก็สามารถที่จะใช้เวลาในการ search หาข้อมูลต่างๆ ซึ่งมันเป็นช่วงกักตัวเองอยู่กับบ้าน หรือที่เรียกกันในภาษาอังกฤษ during quarantine during quarantine ก็คือการกักตัวกันอยู่บ้านนะคะ เพื่อหยุดการแพร่กระจายของเชื้อโรคคือ ไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้แย่มากๆเลยใช่ไหมคะ ทั่วโลกมีผลกระทบกันหมด เพื่อนที่อเมริกาก็บอกว่ามีผลกระทบสุดๆกับ business ของเขานะคะ ก็ทุกคนก็ต้องเออให้กำลังใจตัวเองแล้วก็พยายามหยุดการแพร่เชื้อของการช่วยกันอยู่อยู่กับบ้านนะคะ ว่าคุณก็อย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะคะ สามารถเรียนรู้กันทางออนไลน์สื่อออนไลน์ต่างๆได้เลย Social distancing นะคะ Social distancing แปลว่าห่างจากผู้คนนั่นเองค่ะ Okay guys, that's it for today. Um, uh, stay safe and healthy. And hope to see you guys again next time. Okay, bye.